เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้านายวรชัยศรีสุวรรณวัฒนา นายอำเภอจอมพระ พร้อมด้วยคณะข้าราชการและประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงณที่แห่งนี้ ล้วนมีจิตใจตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์ ตั้งแต่พุทธศักราช 2489 ตราบจนกระทั่งเสด็จสวรรคต เมื่อปีพุทธศักราช 2559 พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหา บรมนาถบพิตร ได้ทรงดำรงมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรม วิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการ และหลักของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง สามารถดำเนินชีวิตด้วยความผาสุกมั่นคง ในทุกสถานการณ์ของบ้านเมือง แม้พระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่โครงการตามพระราชดำริน้อยใหญ่ ยังคงผลิดอกออกผลและให้ความร่มเย็น ที่นำแนวทางในการดำรงชีวิตแก่ปวงประสบนิกร และจะยังคงสถิตในดวงใจของเหล่าปวงชนชาวไทยสืบไป ในโอกาส
วันทยาฮัต มือลง 3เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เฮ้ ยกมือค้างไว้ก่อนนะครับถ่ายรูปนะครับ
2 3
ขอยกมือขวาครับ
3
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
และก็ได้มาวางแผนร่วมกันนะครับ ที่อยู่ทางหัวประปานะครับทางหัวประปาทางด้านถ้าเราหันหน้าไปทางลำห้วยนะครับก็จะใช้มีดสับแล้วก็ลากขึ้นมาบนฝั่งนะครับ อันนี้เราก็เริ่มปฏิบัติการก่อนที่ท่านนายอำเภอจะเดินทางมาทำพิธีเปิดแล้วนะครับ ก็ทำให้เราได้ทราบว่าการที่ครับท่านผู้ใหญ่ได้ระดมมาอีก ครับส่วนหนึ่งที่ทางด้าน ฝ่าย ทางด้านทหารผ่านศึกท่านได้นำเสนอไว้ก็คือพัฒนาข้างถนนนะครับข้างถนนแล้วก็ฝั่งสระ ด้านในนะครับฝั่งสระด้านใน ตอนนี้เราได้รับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เลิกป่านนั้นค่อยกระย่านเด้อ
สำคัญว่ามันมีปลาไหลด้วยนะครับ ปลาไหลนี่คุณพ่อคำภูมีปลาไหลครับก็ขอบคุณทุกภาคส่วนเลยนะครับทุกท่านที่ได้ร่วมช่วยกันทีนี้ประการที่สองก็ให้เขาดูภาพด้วยนะครับแล้วก็ส่งเสียงให้กำลังใจครับยกโป้ให้ยอดเยี่ยมเอาปรบมือให้กับผู้อยู่ในน้ำนะครับ โอ้เอาขอละเอานะครับตอนนี้จะมีที่กองนะครับครับก็ขอบคุณมากนะครับที่สำคัญคือต้องให้กำลังใจกันนะครับให้กำลังใจกันครับไม่ไปไหนนะครับอยู่ด้วยกัน ท่านที่เพราะว่าปลามันจะติดขึ้นไปกับนั้นนะครับ ปลาเล็กปลาใหญ่ จากบทเรียนคราวที่แล้วนะครับ เวลาลากขึ้นไปนี่เราเอาแหย่งไว้ลึกเกินไปเพราะนั้นปลาก็ลอดลงไปได้นะครับ โอ้ตัวใหญ่แต่หลุดนะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เข้าคือคุณพ่อแชลมนะครับพ่อแชลมนี่ แหมปรบมือให้พ่อแชลมนะครับ โอ้พ่อแชลมนี่นะครับบ้านท่านอยู่สุดมาทางห้วยนี้นะครับ ครับ เอาตอนนี้ท่านแชลมได้สับ บริเวณ แล้วนะครับอย่าลืมถ่ายรูปด้วยนะครับ ลืมถ่ายรูปดึงหรือยังครับดึงหรือยัง โอ้ยงานจะนอกบอกไปทวนจะเป็นยังแค่ผมแน่ใกล้โพด มาจะได้ป้าได้บอ เดิมของท่านก็อยู่ที่อำเภอท่าตูมครับ นี่ก็เป็นเจ้า ทางด้านการหาปลาที่อำเภอท่าตูมลงน้ำนี่ไม่กลัวครับคนนี้ นะครับตอนนี้มาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่บ้านสำโรงน้อย นะครับ โอ้ยยาวปนันเด้อพอจะแหลมเด้อ อาจารย์ไหนก็ยกมือให้ยายเลี้ยงเล่าได้ให้กำลังใจแน่ท่านที่อยู่ในฝั่งก็ช่วยกัน ตอนนี้จะเห็นว่า ผู้ดันนี่ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าข้างบนได้น้ำตรงนี้โดยตรงแต่ความเป็นจริงแล้วสายน้ำก็ผ่านมาทุกหมู่นะครับ ลำน้ำนี้ผ่านศึกทุกคนเลย นอกจากนั้นก็ยังได้นำอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถไถ ไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นจอบเป็นเสียม ได้เห็นความเข้มแข็งความสมัครสมานความเป็นจิตอาสาของพี่น้องทหาร โอ้สุดยอดเลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวต่อไปจะกล่าวถึงกลุ่มต่อไปอีกครับเสื้อสีเหลืองนี่ก็เป็นจิตอาสาอำเภอจอมพระ จิตอาสาตำบล และคุณพ่อชะล่ำที่อยู่ในน้ำนะครับขอเสียงปรบมือให้คนอยู่ในน้ำนะครับ โอ้ยเป็นตาได้บุญหลายเนาะพี่น้องเฮา